เอาละครับมาที่เรื่องราวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่วงการ K-ป๊อป กันดีกว่านะครับล่าสุดนะครับมีการฟ้องร้องกันกับค่ายเพลง Source Music นั่นเองครับ มีประเด็นการฟ้องร้องเกี่ยวเนื่องกับศิลปินไอดอล K-ป๊อป ล่าสุดมาฝากกันนะครับเริ่มกันเลยนะครับจากเรื่องที่ค่ายเพลง Source Music ครับที่ปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ในสังกัด Hybe Label นะครับเครือเดียวกันกับบอยแบนด์ชื่อดังวง บี ที เอส นั่นเองครับล่าสุดนะครับเขาได้ทำการยื่นฟ้องชาวเน็ตวัยเยาวชนคนหนึ่งครับซึ่งเป็นคนปล่อยข่าวลือเรื่องการบูลลี่เพื่อนร่วมโรงเรียนซึ่งเพื่อนร่วมโรงเรียนคนนั้นเนี่ยก็คือคิมการัมสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง LE SSERAFIM นั่นเองครับซึ่งตอนนี้เนี่ย LE SSERAFIM กำลังจะเดบิวต์กับมินิอัลบั้มแรกในวันที่สองพฤษภาคมนี้แล้วครับโดยเรื่องนี้นะครับฝั่งคนถูกฟ้องเนี่ยซึ่งซึ่งตามข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับคิมการัมครับและเขาเนี่ยก็เป็นโพสต์แจ้งเองว่าเพิ่งรับทราบจากแม่ตัวเองว่าถูกฟ้องนั่นเองครับงานนี้นะครับต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมว่าชาวเน็ตเนี่ยมีเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งบอกว่าทำไมค่ายเพลงถึงไปฟ้องเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็บอกว่าเป็นการป้องกันปราบปรามสำหรับคนที่คิดจะกล่าวหาใครโดยไม่มีหลักฐานนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับชาวเน็ตบางส่วนยังมองว่าถ้าชาวเน็ตคิดอยากจะโพสต์ว่าใครก็ทำมันก็เป็นสิทธิ์ของค่ายเพลงที่จะปกป้องศิลปินของตัวเองนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับค่าย Source Music ไม่ได้มีแค่คดีเดียวครับเพราะว่าเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาทางค่ายถูกสั่งปรับไปสามล้านวอนหรือเกือบ หนึ่งแสน บาทครับจากหน่วยงานคณะกรรมการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของทางเกาหลีใต้เนื่องจากบกพร่องทางการเก็บข้อมูลแฟนคลับของวง GFriend ครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำข้อมูลรั่วไหลสู่สาธารณะจำนวน ยี่สิบสอง รายด้วยกันครับในช่วงที่ทางค่ายเนี่ยได้ทำการออกแบบสอบถามออนไลน์เพื่อคืนเงินค่าสมาชิกสำหรับสมาชิกแฟนคลับวง GFriend นั่นเองนะครับสืบเนื่องจากการที่ว่าการยุบวงอย่างกระทันหันเมื่อปีที่ผ่านมาครับ